โอ้โห
เมื่อกี้มัน
มันเป็นมันไม่ใช่สัตว์แบบอยู่ในป่า มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไง
เอ้า เสือมันลงน้ำเป็นดันเนี่ย
เออ
มันเหมือนหมาเลยอ่ะเอ้า
เล่นน้ำเลยนะ
มันร้อนมันเนอะ
ลองกินนะ
คือตัว
ลองมากินหู
คือตัวจริงมันสวยมากอ่ะ
เฮ้ยระวังระวัง
อะ พี่ตั้ม อย่าไปลึก
ไปอะเหรอ ไป ดีพี่ไม้
มันปิดห้าโมงอะค่ะแล้ว โทรมาสั่งแล้วก็มารับก็ได้ พี่ตั้มหันมาหน่อยพี่ตั้มถ่ายวิดีโอ วอล์ก รายารีสอร์ท รายาบุรีเหรอ สวยมาก พี่ตั้มหันมาหน่อย ถึงที่พักแล้วนะคะที่พักก็จะเป็นที่นี่นะคะ ใช่นี่ห้องเจ็ดหนึ่งสองเข้าไปลูก อือหือ ข้างในสวยมาก ปิด เปิดแอร์ยังครับคุณ โอ้ห้องน้ำ รถ เตียงคู่นะคะวันนี้ต้องเป็นคู่นอนคนละเตียง <laughs> ไปเปิดมาให้หน่อยค่ะ อือหือ วิวหลักล้าน อือหือ สู้ชีวิตมาก มารับหน่อย <laughs> สู้ชีวิตมาก แต่ชีวิตสู้กลับ มารับหน่อย โตทำ YouTube ต้องเก็บไว้เยอะๆ พี่ตั้ม พี่ตั้มหันมาหน่อย กลับแล้วนะ